สวัส<พ>ดีครับพี่น้องเมื่อนี้งานแต่งเจ้าบ่าวกําลังจะเข้าบ้านเจ้าสาวยิสานนันไม่พลาดไปหน้องครับเองงานแต่งหลกหลานบ้านถนนนี้เป็นอย่างไร Huôn lấy hô lệ hiệu thầm hiệu thầm hiệu mẹ hiệu mẹ hô con nghe con mà ยังไม่โอ้ไปไปขวันเนี่ยฝวันเนี่ย เอาค่นนี่นะครับการขบวนยาบแตว่าขั้นนะครับมีฟุตบอลประตูน้ำประตูห้องแม่เท่าารสั้นขนาดเด้อเท่าไรสั้นเนอเมืองสามสามกำลังยันกำลังยันพิธีการย่น้องหาั้นมันจะขาบ้านอย่าับสาวอยู่เลยไม่เท่าไห่ ถ้าปัญหานว่านอเก็้มมาล่นะมีสอง้นออี่เั้นมีรั้นครับปลเกลว่าอนเนะ้รับเขาได้ไหพรอง้เดมาตดีเขาเดีมาฝนลองเท่ากัน ลังเท่ากันบ่เด้ใส่่องนว่าปีังโหลจบิดสนเ่าเื่อก่า่ได้ได้เลม่พอกรเบิดมาเรื่อยๆ่พอกรเบิดไามยังเียงขางอยู่รย่กเตมไยิ่งจเต้ยนยิ่งเต้ยยิ่อกับไรเปียบเลย ไม่ีเลื่องครหรอล่างนี้ล่ะล่างนี้ล่างไ่าโหดกเก้บเม่เายเ้ยจุดยอดนะ่หลสั่นรเงประตูไหสั่นประตูไหลสั่นเนาะวางด้หน่อยบ้พ่อเาซ้ำหนาต้องพันดานพันดานด้วพันดานด้วนี่ยหหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดคือหลายด้านเถอ อันนั้นกางู้เดียวได้ดีป้าเจ้มดูนจ้าวะดูทุ่ทไายระดูทุ่งไยดูหนังบลยพมาเจ็บผับเจ็บผับฟังต่ำแม่คอกผานไม่มีนงีนอม่้องนะครับ เดขาเข้ามาตีนักกูดน่ลูเคยอ่ะเปิดแก๊กด้านเนี่ยทีหาด้านก็นี่ยเน็้เลยเขาพ้นเออพ้ดแล้วพ้ดแล้วเอาเพื่อมีเงินเพื่อบิเกเนาะประตูเนี่ก็เข้าได้ประตูรื้อใคอเนาะเกี่ยบเลย ประตูไม่เท่าไงอโอ้เทียบเทียบอ้าวครับนี่ยประตูวน่ประตูหนังกนะไม่เท่าไงมาปวดพูกเนาะไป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  ขอ้ถอยเลยกับตำแหน่กน้กพี่น้องด้ขอบคุณหลายๆที่เขามาชมกับกแจในเด้อพี่น้องด้รับคนนี้เข้ามาแล้วกุญแจตอนที่ามกดไเวดีก็ไเลยครับขอบคุณหลายครับผมต่มันเสีย